นายแมอินรัสตีภูมิใจเซนนแฮเสนอเดอเร็กรีมาสเตอร์มาริตยูโคดอสุรกายลาพันธมินเป็นไงชื่อยาวป่ะละ่ะนี่คือเรื่องราวของเด็กน้อยคนหนึ่งที่เดินเข้าป่าไปแล้วพบกับนกตัวหนึ่งมันถามฉันว่าจะไปไหนไม่ใช่ที่จะต้องประสบพบเจอ กับผีครั่งมฤตยูล้างโลกเรื่งเราจะเป็นยังไงต่อไปโปรดติดตามฮัลโ e l l o h e ห l o Hello มีใครอยู่ไหมคนในเซิฟต้องเยอะแยะทำไมไม่มีใครอยู่แกสักคนเลยล่ะเนี่ยวันนี้เพื่อนมาชวนเล่นเกมนี้เพื่อมาท้าทายพลังแห่งความเมดซึ่งมันก็มืดจริงๆซะด้วย แต่ว่าไปเพื่อนเราอยู่ไหนแล้วเนี่ยอยู่ข้างในบ้านหรือเปล่าฮัลโหลโซนายอยู่ไหนอุ้ยอะไรอะสายดับโอ้สวยแล้วขนาดตอนมีไฟยังมืดถ้าไม่มีไฟจะขนาดไหนให้รอด้วยรอได้วยรอได้เฮ้โ hey, ซ so อยู่ข้างหลังเอา้าหายไปไหนล่ะอา้าวิ่งไปไหนแล้วอ้าวเฮ้เฮ hey, hey, เรยงไม่ได้ยินเลยไงเงียบก่อนอ,อ้าเอ โอเคอย่าเสียงดังสิเดี๋ยวมันก็มาหรอกโอเคฉันจะไม่เสียงดังแต่นายช่วยรอฉันก่อนซิเฮ้ยเ <Hey, S 2> งียบเออถ้าจะเดินตามมาก็เงียบเขาไว้สิอ่ะ uh. โอ้โหเสียวสะท้านไม่หมดแล้วทอดทีมาเดินตามมาเอ้เพื่ไฟก่อนทหไหมอ่ะมีอะไรอ่ะเหมือนจะสัมผัสอะไรบางอย่างได้มันอยู่ตรงนั้นแน่เลยให้ hey, ไหนอ่ะอ๋อไม่ใช่ฮ่าปะเถอะเอ้เฮ้ยเงียบสิ แล้วนี่เราจะไปไหนกันล่ะอเดินไปซ่อมไฟตรงนู้นกันต้องไหนอ่ะตรงนูน้นน่ะเดินตามมาเดี๋ยวก็รู้เองฮาเกมนี้น่าเบื่อจังเลยเฮ้ย hey, อย่าเพิ่งเบื่อสิเล่นกันก่อนก็ได้อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนหน้าแ,แล้วเมื่อไหร่จะถึงละเนี่ยนี่ไงใกล้ถึงแล้วอ่ะถึงแล้วเอา้าที่นี่น่ะเหรอใช่แล้วเอา้าเสียงอะไรอะ่ะฮยไม่ต้องไปกลัวหรอกก็แค่เสียงท่อเหล็กระวังหลังให้หน่อยก็แล้วกันโอเค มันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยฮัลโหลมีใครอยู่ไหมเฮ้ย hey, อย่าเสียงดังสิเออแล้วอย่าไปไกลด้วยกล,าา uh. กลับเข้ามาก่อนกลับเข้ามาก่อนอะมาเฝ้าหลังฉันสิจะไปเฝ้าทำไมตรงนู้นก็นี่ไงกําลังดูอยู่นี่ไงดู่ข้างหลังไม่ใช่ข้างหน้าเอาใกล้เสร็จแล้วใกล้เส็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว,ลวอีกนิดเดียวอ้า oh. ตัวใครตัวมันแล้วเซ่ <See. S 2> รอกันก่อน นด้อยู่ไหนไม่รู้รู้ฮ่าฮ้ไหนไหนฮ่าขอพักแป๊บฮ่าคือมันมันอยู่ไหนล่ะฮ่าฮ่าแล้วนี่ฉันวิ่งมาไหนกันล่ะเนี่ยฮ่ามืดไปหมดมืดแดด้านเก้าด้านไออุโมงคเราไม่อยู่ในอุโมงดีกว่าฮ่าแล้วฉันจะต้องไปไหนดีล่ะเนี่ยหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังเฮ้ เจอบ้านนั่นบ้านใครไหนดูซิอา้าวเดี๋ยวนะคุ้นๆสองต้นไม้สักรอบหนึ่งเพื่อความแน่ใจอาหารกันไปอีกทีซิแล้วเดินเข้าไปใกล้ๆหน่อยเออใช่เลยนี่เราวนกลับมาที่เดิมชัดๆเลยนี่นาหลังนี้อีกแล้วร้านค้าช้อปปิ้งออนไลน์พักไหนตรงนี้ก่อนละกันฮะมาเลยมาไหนปีศาจอยู่ไหนมา ถ้ามันมาปุ๊บค่อยหนีอีกรอบนึงเอ๊ะมาเลยมาฮะไม่อยู่เลยฮะฮะโชคดีจังที่มันไม่อยู่แถวนี้แสดงว่าที่ตรงนี้ปลอดภัยที่สุดฮะ,ฮะนีแล้วฮะฮะอยู่ไหนก็ไม่ปลอดภยัยจะทำยังไงกันดีละเนี่ยเอ้าเจอบ้านหลังเดิมเพิ่มเติมคือสว่างขึ้นซ้ำเมือ่อไหร่ล่ะเออ นี่เดินยังไงให้วนกลับมาที่เดิมได้ล่ะเนี่ยเอ้๊ยใครตายอ่ะอ,อ๋อเหรอคือตายกันหลายคนมากเลยอ,อช,ยช่วยด้วยช่วยด้วยเออไม่อย่าตามฉันเลยอ,อ,อ,อ่ตกใจจริงๆนะเนี่ย เฮ้ยเซอฉันออกเกมได้ไหมเนี่ยอ่ะเข้ามาแล้วนายอยู่ไหนฮแล้วนายอะอยู่ไหนยอยู่ในป่าเอ้ยมืดมากเลยมันจะมือดอะไรขนาดนี้เงียบก่อนสิเดี๋ยวมันก็ได้ยินหรอกช้างมันเซอซอ so. พอฉันตายแล้วฉันก็จะได้เกิดใหม่อีกแล้วจัตะกรทำไมล่ะเนี่ยเอวปิดไฟดีกว่าแล้วก็เปิดไฟแล้วก็ปิดไฟไม่รู้เพื่ออะไรแต่หวังว่ามันคงจะไม่มาหาแล้วเร็วนี้หรอกนะฟึบมันจะเห็นไหมเนี่ยฉันปิดเงียบขนาดนี้แล้วนะทั้งปิดไฟแล้วก็เดินเงียบๆมันคงไม่เห็นแล้วก็ไม่ได้ยินหลอก ซซเพียนนายอยู่ไหนฉันจะวิ่งไปหาอ้ไนไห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 ฮนี่แค่เล่นเกมทำไมมันถึงเหนื่อยขนาดนี้ถ้าเป็นชีวิตจริงแล้วเราเดินเข้ามาในป่าแห่งนี้มันจะเหนื่อยขนาดไหนจะเอ๋ฮยังไม่เจอยังไม่เจอจะเอ๋จะเอ๋อย่งอย่งนี่อะไรล่ะเนี่ย มองไม่เคยช้าเลยเอา,ว,าวิ่งไปแล้วอย่าหยุดนะถ้าหยุดมันจะเป็นยังไงครับหยุดก็ตายนะสิอ๋อเข้าใจแล้วแ้วใครตัวมันนะ่นาในแล้วเฮ้ยแปดปิดแปดปิดถูกผิดถูกผิดไม่รอ้ในเซิร์ฟมีกันแค่สี่คนเองจะรอดไหมเนี่ยรเราตัวลอมีอยู่แค่นี้อัปเปิดให้แนใจอีกรอบอับปิด ออาเปิดออาเปิดเอาปิดเอาปิดไม่ได้อาโอเคเฮ้ hey, ได้ยินไหมเพื่อนๆอยู่ไหนกันหมดน้อตกใจหมดแล้วจะตกใจทำไมล่ะครับ <S <S ผมแมวนะไม่ใช่หมาเอ้าเอ้าเอ้าเช้าแล้วเช้าแค่ได้ไม่กลัวไม่กลัวจะไม่เช้า เอา้านายอยู่นี่เองตามหาตั้งนานไปไหนมาแล้วเนี่ยฮะออาวิ่งไปไหนแล้ว Hello h e l ้ o Hi เอา้อเอาจะทำอะไรเหรอฮะเอาไปไปที่ร้านค้ากันก่อนไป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 เอา้ารอด้วยรอด้วยแล้วร้านค้ามันอยู่ตรงไหนเหรอตามฉันมาเดี๋ยวก็ถึงเอง Hi เช้าแบบนี้เดี๋ยวสักแปบบ๊บก็กลางคืนต่อสินะอืมใช่แล้ว Hi แล้วเมื่อไหร่เกมนี้มันจะจบสักทีละเนี่ย เลขบนเถอะน้าตามมาตามมาตามมานละร้านค้าไม่เห็นมีเลยกอนนี้ไงจะถึงอยู่แล้วเนี่ยซนททำไมไนายวิ่งเร็วจังเลยโถ่ก็นายหยุดวิ่งไปรอบห,น,หน,นึ่งไงปะท้เนี่ยถึงแล้วเอ,อ้าร้านค้ามีคนอยู่ข้างในนี้ด้วยซื้ออะไรได้บ้างอะนาะยยังไม่มีตังค์สักบาทเลยจะรีบซื้อไปไหนแล้วขอเยื้มตังค์หน่อยสิโทษทีเกมนี้มันเทรดตังค์ไม่ได้เข้าใจด้วย เฮ้ hey, ฉันอยากซื้อนาฬิกาวอชนาฬิกามาบอกเวลาแล้วนี่คืออะไรอะ่ะเอา้ามีแมปด้วยเอามีไอดีด้วยไอ้นูดด่น,นด้วยไอ้นั่นด้วยนายต้องเล่นให้ผ่านสักคืนก่อนนายถึงจะได้เงินงั้นเหรอใช่แล้วแล้วนายจะไปไหนอีกเนี่ยเดี๋ยวไปแคมปิ้งกันก่อนแคมปิ้งเสร็จไปไหนต่อแล้วเดี๋ยวจะไปเซฟเฮาส์ต่อ เอ้างั้นล้วโอเคเออวิ่งเร็วอีกแล้วก็นายหยุดวิ่งอ่ะจะหยุดวิ่งทำไมเล่าก็บอกแล้วไงว่าให้ตามฉันมาเร็วๆฉันไม่ใช่คอนแล้วซะหน่อยฉันเป็นคอนดีจะตายไปเหรอพ่อคนดีเลิศประเสริฐหมีเฮเลิกพูดได้แล้วตามมาเร็วๆจะถึงแล้วไหนอ่ะเออทำไมทางมันยาวไกลจังเลยอ่ะก็นายบ่นไปเรื่อยอ่ะไหนเดซีแซแลวมีกี่คนมีกี่คนอ่ะสี่คนเหมือนเดิม เยี่ยมจริงๆเลยอ่าแล้วไหนนายมาทําอะไรที่นี่เหรอมาเก็บของของอะไรอ่ะไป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 เซมเฮาเร็วๆๆๆจะมืดแล้วเออเราได้เราได้เออเรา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 ได้ได้ได้อ้อยเนื้อเนื้ออ้อไหนืออ้อไหนื้นไม่ต่างกันเฮ้ยแล้วเซมเฮาเนี่ยไกลจากที่นี่ไหมไม่ไกลหรอกแหมเนี่ยเล็กจะตายไปเออล่ะนายต่างหากที่คิดไปเองว่ามันห่างไกลอ่าฮะอย่างไรเยอะใหญ่อ่าะเต็มอีกเห็นไหม แป๊บเดียวถึงแล้วเอ้า oh, นี่น่ะหลอเซฟเฮาใช่แล้วอาวทำไมมันซ่ำมซ่ออย่างเงี้ยก็ไอ้เจ้าดูแรคือนั่นนะ่ะมันมาพังบ้านไงเราจะต้องซ่อมบ้านแล้วจะซ่อมยังไงอะ่ะเราจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือในการซ่อมบ้านแต่ตอนนี้เราไม่มีตังกระบาทเลยงั้นเหรอเราจะทำยังไงต่อล่ะรออยู่นี่เสียงดวงเอาดูแล้วกันเอ,อ้งั้นเหรอนี่นี่นี่นหยิมนี่ด้วยอะไรอะ่ะ วิทยุสื่อสารไหนอ่ะบนโตไงไหนอ่ะปนโตอ่ะตรงนู้นนะันหลังไปดิหันหลังไปดิไหนอ๋อนี่แหละเจอแล้วโท่เมื่อไรเห็นไหมช้าเอาแล้วมันทําอะไรได้เหรอมันสามารถพิมพ์กับคนอื่นได้อันไหนลองพิมพ์ซิเฮ้ยอย่าเพิ่งพิมพ์ตอนนี้เอาทำไมอ่ะ๋ยวมันได้ยินเสียงโอเคเข้าใจไหมเข้าใจมาแล้วมันเกิดแล้วเอาเตรียมตัวได้เลยพบกับความสยองอีกครั้งที่สอง เอาล่ะก่นอนอื่นต้องอยู่นิ่งๆก่อนอย่าขยับอย่าทําอะไรทางนั้นเดี๋ยวฉันไปดูตรงนู้นก่อนแต่อยู่ตรงนั้นไปจะทําอะไรเหรอจะปิดไฟเอามอดืดเต๋อเลยมองไม่เห็นเอเอทนหน่อยทนหน่อยทนหน่อยอแล้วก็เงียบไว้อย่าตะโกนอีกนะเออไม่เอาแล้วนะโอเคโอเคแล้วต้องอยังไงอยู่นิ่งๆเป็นหุ่นชิดไปเอางั้นเหรออืมเชื่อใจฉันได้บอกเลยว่าฉันอะมือโปโปรเฟิชเนอร์ห้าร้อยมิลลิกรัม อืมใช่ทุยป้าอะไรห้าร้อยมิลลิกรัมอะไรไม่เกี่ยวกันเลยให้เงียบไว้เงียบไว้เงียบเอ้าอย่าขยับนี่คือการป้นเอ๊หยกยอกเวลาแบบนี้ยังจะมาหยอกอีกให้ได้ยินเงียบไว้เงียบไว้เอ้ามันมายังยังยังไม่มายังไม่มาหรอนานรู้ได้ไงอ่ะสัญชาตญาณรู้จักไหมแกนแท่งสัญชาตญาณอันตรออินสตริงโทษนะฉันมองไม่เห็นขอเปิดไฟดูแป๊บ เออเดี๋ยวมันก็มาหรอกไม่เป็นไรฉันโปรเฟชชันอร์ห้ามิลลิกรัมพอเถอะอ่าเปิดไฟเฮ้ยเปิดทำไมปิดออาเตัวทีก็ฉันมองไม่ค่อยเห็นน่ะก็บอกแล้วไงว่าทนหน่อยเอาไปเปิดตุ๊ดทำไมอ่ะอาอโทษทีกดผิดอ่ฮะเปล่าหรอกฉันตั้งใจที่จะเตรียมหนีไปต่างหากพรุ่งะีรที่จะไฟที่ว่า เตรียมหนีกันได้แล้วเอออยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนฉันหาไม่เจอนี่ไงมานนั่นแล้วไปเร็วๆไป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 ล้เด้วยเอ้าหายไปแล้วเอ้าอยู่ไหนเนี่ยเอาเออฉันเดินถอยหลังหรือถอยหน้าเนี่ยเอ้าเอ้าเอาฉันอยู่ที่เดิมสง,งั้นอะไรเนี่ยงงนี่มันเกิดอะไรขึ้นอย่าบอกนะว่าฉันเดินวนรอบบ้านอย่างงั้นลอเนี่ยเอะโอ๊ยทำยังไงดีมืดมากเลยมองอะไรไม่เห็นเลย ดีนะปุ่มอยู่ตรงนี้ใกล้ๆกฮ้เฮ่ทำยังไงดีละเนี่ยมันจะมาไหมเนี่ยไปไฟฉา,ายดีไหมไปดีกว่าเออใครยังช่วยหน่อยเฮะมันจะมาไหมเนี่ยมันอยู่ไหนแล้วละเนี่ยทำยังไงดีถ้ามันมาตรงนี้เราจะหนีไปยังไงมันต้องหนักหน้าประตูนแน่เลยทำยังไงดีเฮ้ hey, มีคนในเซฟอยอะไหมเนี่ยทำไมไม่มีใครเข้ามาในเซมเฮาส์นี้เลยละเนี่ยไหนนะซิคนในแซฟมีกี่คน ขอเริ่มเยอะแล้วฮัลโหลมีใครอยู่บ้างถ้าไม่มีใครอยู่ฉันจะปิดประตูแล้วทิ้งตัวใครตัวมาเลยนะเฮ้ย hey, ฉันได้ยินเซีย oh. อย่าเพิ่งปิดประตูรอฉันก่อนโซนายอยู่ไหนมันบอกไม่ถูกหัวใจมันกระสับกระส่ายยเสไีงกระวนกระวาย<อ>มันเต้นตบตบตบอ๋ออาม็ดเอ่อปุ่มหายเอาอยู่นี่เอ อ้มันมันมันอยู่ไหนแล้วล่ะเนี่ยร้อนรนมากเลยนะเนี่ยเอ้าฮ้ฮ้เริ่มหายใจไม่ออกฮ้เปล่าหรอกคนพาค,คนเหนื่อยแลละเอา้าเสียงเฮลิคอปเตอร์ฮะอ,อยู่คนเดียวไม่มีใครมาเลยถ้าไม่มีใครมาเราต้องปิดประตูทิ้งไว้แล้วนะจะปิดแล้วนะเฮ้ยเออไม่มีใครตอบเลย ฮัลโหลได้ยินไหมใบไฟฉายทิ้งเลยอะฮัลโหลเฮ้ไม่มีการตอบโต้แต่อย่างใดแม้แต่ปีศาจก็ยังไม่รับหรือสิ่งใดทั้งสิ้นอะปิดเลยปิดแล้วนะไม่เปิดแล้วนะใครมาไม่สนละต้องขออภัยด้วยนะครับที่ต้องปิดคลิปอย่างกระทันหันอีกแล้วเนื่องจากผมไม่สามารถนำคลิปที่ถ่ายไว้มาต่อกันได้ เพราะฉะนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปในตอนที่สองแล้วกันนะครับคลิปจะมาทุกวันอังคารศุกร์และเสาร์นั่นเองสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่อยพบกันใหม่ในวันศุกร์เสาร์และก็อังคารหน้าด้วยนะครับบายบาย